วันที่ห้าเป็นวันที่ห้าของข้าพเจ้าศีนวิสวยโยธานังขอถวา,ายสิ่งสวดสาธยาพระปรดิษพระปรดิษพระสูตรพระประดิมน์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมนบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแอกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอที่ขงขพระเจ้าจงตั้งม,มั่นมิติและลึกได้มิติจดจ่อในขลังยันะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วย ห้งสม,มาสัมพุโทโธพระภาวาพุทธังพระภาวนตาทิวทันเทมิสวะคาโตพระเขวาตาธมโมธรรมัันบั้งมีสุปฏิปันโนพระเขา,าวาโตสาวัคสังโคสังทางนิมมิ สองบทบูชาพระไพรีทินาอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุโตคู่เนหิทนา,าโนธทานิประประลามีเตจทิสติยาวชีวังอหังพุทธังทรม,มังสั่งขังสารนังคตโตปูเชมิระตนะต่ตยังทรม,มังจะลามิโสทีนาสามบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาลสุอัตกขันธุเทวตาสัทธรรมมุนิลาชสาสุนันตุสักขะมูขะทางสักเคกเมจารุเปคิริศศิขะละกัตเตจันตริเควิมาเนทีเปละเทจักขามินตารุวานาคหานีเทหาวะทุมทีเคเตภุงมาจายันตุเทวชาลทารววิสาเมยาขคันธาปนาคาตินทันตาสันติเกย่างมุนิวาราจัะ จะนังสาทวเมสุนันตุธรรมสวนากาโรายามพระธันตาธรรมสวนากาโรายามพระธันตาธรรมสวนากาโรายามพระธันตาสีบส่บทสวดผุพะภาคะนัมกาลาการ นามุตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามุตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามุตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทตตะข้าบทสวดไตรสารนาคมะนะพาธะพุทธังสรณังคัจฉามีธรรมังสรณังคัจฉามีสังฆังสรณังคัจฉามีทุติยามปีพุทธังสรณังคัจฉามีทุติยามปีธรรมังสรณังคัจฉามีทุติยามปีสังฆังสรณังคัจฉามี กติย่ำปีพุททางสารนังคาชามีตติย่มปีทำมังสารนังคาชามีกติย่มปีสังขังสารนังคาชามีหกหมวดส่วนสัจจกิริยาคาถานาถิเมสารนังอัญญพูโตเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหูตุสัพพาธานาถิเมสารนังอัญญทมโมเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหูตุสัพพาธา นาทิเมสารนังอันยังสั้โโภมสารนังวะนังเอเตนาสัจวะเชนาสโสทีเมโหตุสัาพาถาเจ็ดบทสวดติละตนะปะนาปะคาถา,าผู้ทั้งน้าเมรัตนาูตสะสีละจิตตังคัมมังน้าเมรัะตะนาูตะวิสุทธิสารังสั้งทังน้าเมรัะตะนาูตะสุสีละทิฏฐิทิฏฐิ เอตังนาเมติละตังละตานตยะวะหังสมาสโมลละสริตะวัตถุติเสสะภูตังอันเดียวโยยายะยายายุตตะพุนะโยขวะสัปปะวัตังอสุมิตะยัมขิปิยะตตะเทวะยะถาติทันเดเอกังวินาตะทิตะเลสะมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะติเลนะจะ ปาตุภูตังคัมพีรละยานะวิสยังอติทุตุทธะสาทาัททังวินยูหิปันธิตะ,ะเนหิวินวิชันยะรูปังโลกัมหีเกหิจิกะทันจุป,ปะลับภะนียังเกสันจิสุทธุวิธิตังคุณกายะตายะนามิหิเยวะชะนะตายะสูวิสุตมัมเปสมุ ป,ปัสสตังมะนะสิสุทธะปัสสะทะฐานังปุญญาติกานะมะสะมมุตตนะมะปุณณะภูมังทุขาปะโมจนะมุขสะสารนังะตานางปูชายละเหสุปะละมังอภิปูชะเนย,ยังนิพพานะสัติกิริยายุปะนิสยัยทั้งสัมมากิเลสะมะสะละโสทะนะสิทธิยาจ สาธูหิอัตถกุสะเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังฆะมณะียเมวะตัสมาหิตังติละนังติละนังสารนังคะตัมหะลัตติงติณที่วังฆะนะเนสุนามะสัมานาปูเชมะจาปิสัสสตังสุปะสันนะจิตตาตัทธานุป,ปาลิจัลิยาสทารตาจาร อุญเนตตาสุากะเตนสุขีพระเวมุเตเชนตตาสจัสธาปิตุวัติโหตุโยเจทธรรม,มวินยัมติปมาณภูโตโลกุตตลาภิสมัยส,สมัยโยนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสัตยะกยายยะอัยัมปิโหตุวัตถุตัยเยปริจิตโตสุปัสสะกาโล 8นามกาละสิทธิคาถาโยจักคุมาโมหมมลาปากับโทสามังบพุทโธสุขโตวิโมโตมาราสปาสาบินโนจายันโตปาเปสิเคมังชะตังวิเนยัางพุทธังวรันตังศีระสาณามามีโลกาสนาท่านจาวินายกันจตันเตชะซาเตชยสิทธิโตตูสาพันตรายาจะวินาสเบนตตธรรมโมทโชโยวิยาตาสัสสุตุทาเซสีโลกาสวิสุทธิมักัง นิยานิโตธรรมธลาสสะทาลีสาตาวโหสันติกะโรสุจินโนธรรมังมรันตังศีรสามามิโมหะปทานังอุปสันตทาหังตันเตชะสะเตทยเสตโหตูสัพันตรายาจวินาเมนตูสัทธามเสนาสุกตานุโคโยโลกสัปปาปูปกิเลสะเตเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจา สวะาคา้าตรรมมังพิิตังกะโลติสร้างทางวรันตังศิลซานาม,ามมีพุทธานุพุทธังสมาสสีระถิธิาสันเตจซาเตชยาสีเิโหตุสัพพันตระลายาจะวินาสเมนตุบทสวดก้าบทสวดนโม,มกาละอัตถา,ขา นโมอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะให้สนโนนโมอุตตมะธรรมมาสสะวะค้ากัสเซวะเตนิทานโมมหาสังฆัสสะปิวิสุตทัสีละทินทิโนนโมมาตยาละทัสสะนัตนาตยาสัสสะทุกังนโมอะโอมากติตัสสะตัสสะวัฏถุตยะสปินโมกาลาปภาเวนาวิคันชันตุอุปัทวานโมกาลานุภาเวนาสุวัติโหตุสัพพทา นโมกาลาสเตเชนวิทิมภิโฮมิเตชวาสิบบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวามีสูตรตั้งเอกลางสมัยยังภักาวาสากสูวิฮารติกับปตีละวัตุสมิงมหาวเนมหา มหาตาภิกขุสังเขนัสทิงปัจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจัโลกะทธาตุหิเทวตาเยภูเยนัสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังขจจะอัตโขจตุนนางสุทาวาสกาวิกานางเทวานางเอเอตหโธเอตัะโธสิอัยังโขภควาสัเกสุวิหารติกับปีละวทุสเน่งมหาวันเอมหาตาภิกขุสังเขนัสทิงปัจ ปัญจัตเตหิพีขุสเตหิสัพเทหวารหันเตหิทัสหิจโลูกกะทาตูหิเทวตาเยภูเยนาสันมิปติตาหุนติพระวันตังทัสนาญาพีขุสันขจายันูนัมยามติเยนะภะวาเตนุปสังกะเมยยามาอัปุสังกะมิตาวาภะกวะโตสันติเกปาจิตปาเจกะคาถาภาเสยามาติอาทะโคตาเทวตาเซยยาคาปินดามานามะภะละวาปุริโสสมต ติตังวาพาหังภาษาเลยยาปาสาภาษาลิตังวาพาหังสัมิงเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตลาหิตเตหิตาพระวัตโตปุระตังปุระโตปาตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาทับพระวัโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสัมยาโย ปานอวสมิงเทวกายาสมะทตระอาคัตัมหะมีบังธรรมะสมยังเตตภาคิตาเยวะอปาราชิตาสังคันเตอาทะโขปอปาราเทวตาภะโตสันติเกอิมังคาทั้งอาภาสขาภาสิตาตตาตพิขโวสมาถาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามังสังสุสาลธีวันเนตานิขะเหตวาอินทริยานิลขันติปันทิตาปันทิตาติ อาทโกอัปาราเทวตาพระควโตสันติเกมังคาทั้งอภาสิเฉตวาคีหลังเฉตวาวะปรีิทางอินทักีหลังโอหัจมะเนชาเตจะลันติติสุทาวิมาราจกจากภูมตาสุทันตาสุสูนาคาตตอัทโกอปาลาเทวตาพระควโตสันติเกมังคาทั้งอภาสิเยเกจิพุทธทางสารละนังกตาเสนเตถ้ามีสันติอปายะ ภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกาญาปริปูเลสันตีติปัตโขภควาภีขูอามันเตสรเยภูเยนะภิกเวทัสสุโลกะธาตูสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังขันตเยติตภิกเวอเหสุอติตัมมทานะหังโตสัมมาสัมพุทธเตสัมติภควัตตนังเอตัปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุเสยยะถาปิไมหังเอตั ละไรเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคาตามัทานัอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานางเอตัปลามาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยาทาปิไมหังเอตัลาหิอติขีสามีภิกเวเทวกายานางนามานิกิตาสามีภิกเวเทวกายานางนามานิทิสัสาบมีภิกเวเทวกายานางนามานิ ตังสุนาถาสาตุกังมโนสิกาโลทาพาสิสามีติเทวามพันเตติโคเตภิกุปะขวาโตปัจจะสโสสูงปคขวาเอตัทโวจาสิโลกัมมนุสกัสสสามียัตถาภุมมาตาัสาสิตาเยสิตาคิริคาพลังปะหิตตตาสมาหิตาปุตุสุหา ธีหวสันลีนาโลมหังสามที่สัมภุโนโอทาตามนาซาสุทธาวิปสันนมานาวิลาพินโยปัญจะสะเตยัตาวาวนเนกาปีละวัทเวตโต,าตาอามันติิตสัาทาสาวเกสาสนาละเตเทวกายาอภิกันตเตวิชานาถพิขโวเตจะอตัตปามาก,กาลูสุตวาพุทธสัสสะธนะเตสัมปาตุลหุสียานอาอมนุษานะัง ศาสนังอเปเกสัตมักทาคุงสหัสังอธัสสัตตลิงอสเตเกกาเอเกสหัสานังอันมนุษะนามัทธสุอเปเกนัตมาทาคุงทิสาสะภาพุทธาอหวุตันจัตสาพังปัปพิญยายาววากิตวานาจักุมาตโตอมันตยิสัทธาเสวะสาวะเกสาสเนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาทาพิกาโวเยโวหัง กิตายสามีขีลาหิอนุภูพักโซสัตตสหัสสวาญคาภุมมากะปีละวัฒวาอินอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสินโนโมทมานาภิกามุงพีขูนังสมพิติงมะนังกัตสหัสาเฮมะวตายาคานาตตะวันนีโดอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสินโนโมทมานาภิกามุง ปีขูนางสันิติงว่านางสาตากีลาติสหัสสาอยากค้านานะแต่วันนี้หน่อยที่มันโตชุดติมันโตวันนวันโตยาสสีโนโมทมานาพิกามงพีขูนางสันิติงว่านางอิเจเตโซละสาสาหัสสาอยากค้านานะแต่วันนี้หน่อยที่มันโตชุดติมันโตวันวันโตยาสสีโนโมทมานาพิกามงพีขูนางสันิติงว่านางเมสามิตาปัญจสตาอยากขานานะแต่วันนี้โดอิทธิปันโตชุติมันโตวันวันโตยาสสีโนโมทมานาพิกามง โค้นังสมิติวงวนางกุมพิโลลาชาคขกิโกวีเตปุลลาสันนิเวสนังพินโยนางสตาหัสหาดสังยขานางปิยปุรุปาสติกุมพิโลลาชาคขกหิโกปะโซปาคาสัมิติวงวนางปุริมันจติสังราชาทัตราทบปะสาสติคันทภพานางอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตาสภะหาว อินทนามามหาพะราอยู่ที่บันโตชุติบันโตวันนวันโตยศสิโนโมทมานาอภิกามูภิกขุนางสมิติงว่านางภาคีนันจติสังราชาวีรุนโหตัปัสสาสติกุมพันพันธานาอภิณติปฏิมหาราชายศศิโสปุตตาปิตาสภะวอินทนามามหาภะราอยู่ที่บันโตชุติบันโตวันนวันโตยศศิโนโมทมานาอภิกามูภิกขุนางสมิตติงว่านาง ปฏิมันจะทิสังราชวิโูปโคจะกปัสสะสตินาคานัอธิปติมหาราชายาสสิโตศสโซปุตตาปิตาสะพหโวอินทนามามหาพลาอิทิปันโตชุติมันโตวันวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกรรมูภีขูหนางสลิติงมะนังอุตตะันอุตตะันจะทิสังราชกุเวโรตัปัสสะสติยาคานัอธิปติมหาราชายาสศิโซปุตตาปิตาสะพห่าวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสสิโนโมภะนา โมธมานาพิกาบุงภีขูนางสมิติงมะนางปุริมันติสังถัตะลาโธทักิีเนนาวิลุหโกปติเมนาวิลุปะโคกุเวโลตลังทิสังจัตตาโลเตมาราชาสมันตาจัตุโนทิสาทธันธัลมาณาอัทังสุมเนกาปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจันิกาสะทามายากุเดนดูเวเทนตุวิภูจจวิภูโตสหจันทโนกามเสโธจะกินนุมันดุนิมันดุจะ ปนาโทโอปมันโยจะเทวสูตโจะตจะมาตลิงจิตะเสโนจะคันทัพโพนานาโลราชาชนโนโซภะสภาสโพนาคูปัญจสิกโคเจว,วติมพะลูสุริยะวัชาสาเอเตจันเจจราชาโนคันทัพพาสหาราชุิิโมทนานา,นาพิกามุงพิขูนังสมิติงวานางอาทาคูนาภาษานาคาเบนสาลาสหัตัชากา พัะลาสะตาลาอาคูป,ปายาคาสหายาติพยามุนาทตาลาทาจะอาคูนาคายาสสินโนเอลาวันโนมาลาคโคโซปาค้มสมิติงว่านางเยนาคาลาเทสหาสาลาลันติพิพ,พาติชัพ พิชาภะปักขีวิสุทธจักุยเวหาสเตวะนะมาฉัตตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอพยันตานาคาราชานามาสิกสุปันนาโตเขมมามากาสีพุทโทสันหาหิวาจาหิวเปาวะายันตานาคาสุปันนาสารณะนามากังสูพุธังพิตาวชีลาหัดเทนะสุมาสมมุทังอสุลาสิตาภาตโว ปาตโลวาสววสเซเตธมันโตยัสสิโนกา่ังกัรชามาพิสมะอสุราภาณเวขาสะเวปติติสุจิติจัปหาลาโทนมุจีสหัสตันจะผลิผลิภปุต,ตานังสพเพเวโลจานามกาสันเนยปิตวาภลิงเยนางลาหุปัตพัทมุปป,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 ปขาขมุงสมโยธานิพันันเตทิขูนังสมิติงว่านัง อาปโจปจเทวาปทวีจเตโชวาโยตธาคัมบุงม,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 มสะ,สสะ,สสะ,มะลุนา,า,า,าวาลุนาเทวโสมโมจญยัสสาสหเมตากรุณากาย,ยิกาอาคูเทวายาสีโนภาเสเตทัสตากายาสเพนานันตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยาส,สีโนโมทมามนาอภิการม,มุภีคุนังสมิติงวานัง เวนทูจะเทวาสารีจะอสมาจะทูเวยมาจันทสุปปะนิสาเทวาจันทมาคูปุลักกิตาสุริยสุปปะนิสาเทวสุริยมาคูปุลักกิตานกาตาณิปุลักกิตาวาคูมันทวลาหกาวสูนังวาสะโวเศโทสะโกปะ บาคปุรินทัทโททเสเตเททศกาคายาสเพนะนะตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสะสสินโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงมะนางอาทาคูสหาภูเทวชาชลามมกขิสิขาลิกวะอลิทกาจะโลชาจะอุมมาปุพพะนิพาสินโนวะลุนาสหธรรมาจะอัจุตาจะอะเนชะกาสูเลยยะลุติลาอาคูอาคูาควาสาะวะเนสินโนทเสเต ทสเตทัศธากายยาสัเถนะนัตะวันนิหนุที่บรรโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสินโนโมทมานาอภิกรรมุงูีคูนางสมิติงมานางสัมมนานามหาสัมมนานามนุษสามนุสสุตตามาคิธาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนทาปะทูสิกาอาทาคู อโยเทวาเยจันโลหิตาเตวาวาสินโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายาสสิโนทเสเตทัสธากายทัสเพนนวติวันนี่โหนที <sucks> ่ม um <st> ันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสินโนโมทมานาพิกาบุิภูนางสมิตติงมะนางสุการกรลุมาอรุนาอาคูเวคันาสาสหะโอทาตะไครฮะภาโมคาอาคูเทวันจะจักคันนาัทธามัตาหาลักขา มีสการ์จายัสสิโซัธนายางอาคาปัชุนโนโยทิสาอภิวาสติพระเสตถสทากายาสเพนาะเตวันนิโหนุ่ทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกูนังสมิติงมะนังว่นังเขมิยาตุสิตายามากัตถกายาสจกัสยาสสิโนสัพพะทิ สัมพิตากาลามาเสถาโชตินามาจารสวาวนิม,มานรตินโนอาคูอัทาคูปารนิมมิตาทเะทะสเตทัสากายาสะเพรน,นะตะวันนิโนทิมันโตชุติมันโตว,วันนว,วันโตยาสสีโนโมทมานาอิทิภิกามูกีกูนางสามิติมะานางสาเทเทเทวันิกายาสะเพรน,นะตะวันนิโนนามานันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสเถสเถสทิสาสาหาปปะปวุทธาชาติมาขีลาโอทะ สิน,นามานาสวังทักท่าเคโมโค่าตาลังนาคังจันทาวังอาสิตาติตังสุครามาปัลม,มาโตจะปุตตาอิทัมาโตสหาสังสันนังกุม,มาโลติโสจะโซปาคัะสมิติมะนางสหาสะพัมมะลาโอกานางมหาพรมมาพิติทติอุปาปะปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัส,สีโสทะเส เศรษฐาอิสลาอาคูปจเกกวะสวัติโตเตสันจามาชโตอาคาหาลิวโตปริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมาละเซนอภิกามิปัสกันหาสักมันทิกยังเอถาคันหาถาพันธถาลาเคนะพันธุมัตถุโกสันตาปริว